ใครที่กำลังมองหาเบนซ์ราคาไม่ข้ามแสนฟังทางนี้นะครับ คันนี้ทรงนี้คลาสสิกแบบนี้เอาไปเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทใช้งานได้จริง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
การทำรถให้น่าขับและน่าใช้งานนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก และก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จะสวยมากหรือสวยน้อย มันขึ้นอยู่กับงบประมาณอย่าง Mercedes-Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี คันนี้เป็นอีกหนึ่งในตำนานรถยุโรปในยุคนั้น Baby Benz เป็นรถขนาดเล็กคล่องตัวใช้งานง่าย ดูแลง่ายไม่จุกจิกไม่ซับซ้อน อะไหล่หาง่ายราคาถูก ผมปั้นคันนี้ขึ้นมานะครับ ใครได้ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาคุณภาพเกินราคา ความสวยงามก็เกินงบประมาณทั้งรูปทรงและสีสันทั้งคันนะครับ เรียกได้ว่าทำตามใจตัวเองไม่ได้อกเอาใจใครทำในรูปแบบของปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์ ขอเป็นตัวของตัวเองสักคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ เพราะว่ายังไงแล้วก็ไม่ได้ถูกใจทุกคนนะครับ เพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นิสสันเทียน่า เอฟ ซี มาลองขับนะครับ ถูกใจแต่ยังไม่ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เก็บรายละเอียดเพิ่มนะครับ อีกนิดหน่อยได้หมดนะครับ ทับเพิ่มตังค์ เก็บพวงมาลัยเพิ่มนะครับ จากที่ลอกด่างให้สวยงามขึ้น ให้ติดแก๊สหัวฉีด เบิกใหม่ Energy Reform พร้อมลงเล่มพร้อมโอนเซ็ตโช้คเพิ่มนะครับ ทางด้านหลังจนถูกใจ เอฟ ซี ถูกใจไม่มีคำว่าแพง บางครั้งเราอาจจะมองว่าแพงแต่ใครหลายๆคนนะครับ อาจจะมองว่าถูกถูกตังถูกใจใครอีกหลายๆคนสำหรับ Baby Benz คันนี้จะถูกใจใครบ้างผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆถูกใจผมแล้วคนหนึ่ง เดิมทีสีน้ำเงินเบนซ์นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าธรรมดาไปนะครับ แล้วก็พื้นฐานของรถคันนี้คือสีซีดด่างไม่มีทรงกันชนหายแตกลายงาด่างเพราะแดดนะครับ ไม่มีความเป็นเบนซ์ปั้นแต่งจัดทรงใหม่ทั้งคันสภาพสีแห้งๆแห้งจนถึงเนื้อเหล็กแต่โชคดีคันนี้ไม่ผุ จัดองค์ประกอบให้เข้าที่เข้าทางชุดแต่งรอบคันใช้ของวาวสีสันที่ผมเลือกน้ำเงิน night blue ดูดุไม่จืดไม่เชยในสายตาผม อยากแปลกต้องแตกต่างทำหลังคาสีบรอนซ์เงินคลาสสิกมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ไม่รู้ว่าจัดทรงแบบนี้มีกี่คันในไทยนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในมือผมทรงนี้สีนี้มีคันเดียวสวยไม่พอต้องถูกต้องลงเล่มให้เรียบร้อยน้ำเงินเทา สีสันเงาฉ่ำเป็นประกายเวลาออกแดดระยิบระยับ เวลาจอดในร่มดูดุรถอายุร่วม สามสิบ ปีนะครับ ถ้าไม่ทำสีไม่สวย แต่รักษาเหลี่ยมสันคมทุกมุมให้คมชัดนะครับ รักษาความเป็นเบบี้เบนซ์แปลกตาด้วยกาบข้างด้านล่างทำสีเดียวกับตัวรถตัดเทาเอามาไว้ทางด้านบนลงตัวทุกมุมกันชนหน้าและชุดแต่งรอบคันใช้ของวาวนะครับ เรียบง่ายแต่ดูมีสไตล์ด้านข้างสเกิร์ตซ้ายขวารับกับกันชนหน้าและหลังผสมผสานความคลาสสิก ล้อขอบ สิบเจ็ด Make in เยอรมัน เอ เอ็ม จี แท้นะครับ สีบรอนซ์เงินดูเรียบหรูลงตัวกับทรงรถฝาครอบปิดดุมครบทุกชิ้นกลับข้างสนิททุกแผ่น ไฟเลี้ยวมุมส้มกระจังหน้าสแตนเลสแผ่นป้ายทะเบียนโค้งรับกับกันชนหน้าสรุปรอบคันสวยนะครับ เข้าตาลงตัว
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
สีใหม่รอบคันเพิ่มความสว่างในการใช้งานจริงนะครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันบานหน้าเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแผ่น ไม่มืดไม่สว่างกำลังดีสบายตาในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืนระบบช่วงล่างตรวจเช็คเปลี่ยนตัวที่จำเป็นไม่ถึงกับโละนะครับ แต่ขับใช้งานได้จริง ยอยข้างเกียร์จุดด้อยของเบนซ์เปลี่ยนไว้รอ เอฟ ซี นะครับ ไม่ต้องรอให้บอกขับชิลมีมนต์ขลังความเป็นเบนซ์สะดุดตาดูมีสไตล์ ใครรักแนวคลาสสิกคันนี้ไม่ควรพลาดเอาไปใช้ชิวๆขับเล่นขับจริงหรือสะสมไว้ดูเล่นคันนี้ผมแนะนำขับไปจิบกาแฟดื่มเบียร์กินลมชมวิวจอดที่ไหนไม่อายใคร กับบอดี้ขนาดพอดีนะครับ Baby Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี ขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี น้ำมันล้วนนะครับ อัตราเร่งดีความร้อนปกติคันนี้ผม test มาแล้ว สี่ร้อย กว่าโลจบทุกอย่างพร้อมขับทางไกล ทำเท่าที่ทำได้ให้ในสิ่งที่ควรให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันมีค่าใช้จ่ายแต่คันนี้ผมตั้งใจทำออกมาให้ เอฟ ซี เอาไว้ขับชิลเที่ยวปีใหม่ใครที่กำลังมองหาเบนซ์ราคาไม่ข้ามแสนฟังทางนี้นะครับ คันนี้ทรงนี้คลาสสิกแบบนี้เอาไปเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทใช้งานได้จริง มาทางด้านภายใน แผงประตูไม่แตกหักมือเปิดมือดึงยังอยู่ครบนะครับ ช่องใส่เอกสารใส่หนังสือไม่หลุดไม่อ้า ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวาติดใช้งานได้ครบ แต่ดังพวงมาลัยสี่ก้าน หน้าปัดเรือนไมล์สภาพใสใช้งานครบไฟโชว์ต่างๆยังส่องแสงสว่างนะครับ แม้กระทั่งไฟโชว์บนหลังคายังติด ที่บังแดดสภาพแน่น มาเรื่องระบบแอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าขึ้นครบนะครับ ทั้งสี่บานเกียร์เมนนวลหรือเกียร์ธรรมดาบนบอดี้เบนซ์นะครับ จัดว่าหายากแต่ก็พอหาได้เข้าสนิทไม่หลุดไม่เด้ง ที่พักแขนทางด้านคนขับนะครับ กับคนนั่งก็พักที่เดียวกันก็แบ่งๆกันพักได้นะครับ เบาะนั่งเป็นหนังแท้ของเบนซ์เบาะเดิมคู่ตัวระบบเมนนวลดึงหน้าถอยหลังปรับเอนหลัง ใช้มือดึงล้วนๆนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้า มาทางด้านหลังนั่งสบายแต่ก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรขนาดนั้นนะครับ เดินทางไกลก็ไม่เมื่อยไม่ปวดหลัง วิศวะออกแบบมาดี มีที่พักแขนอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ทางด้านนี้มีที่เขี่ยบุหรี่แต่ไม่มีที่วางแก้ว สุดคลาสสิก มือจับบนหลังคาขนาดยาวแปลกตาแต่ลงตัวกับตัวรถแผงหลังสภาพดี ไม่มีม่านไฟฟ้า แต่มีที่ใส่ของนะครับ เดิมทีตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ใส่พวกเกี่ยวกับของพยาบาล แต่ด้วยรถอายุขนาดนี้นะครับ เก่าเกินไปเลยโละทิ้งหมด ภายในโดยรวมสวยคลาสสิกสมบูรณ์ตามอายุครบทุกชิ้นอาจจะไม่สมบูรณ์ถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ด้วยรถอายุขนาดนี้แล้วจัดว่าโอเค ด้านหลังฝากระโปรงท้ายเปิดออกมาวางของได้สบายเปิด ปิดพลาสติก ทางด้านจุดนี้ยังไม่แตกหักนะครับ ยางอะไหล่มีแต่ขาดแม่แรงหามาใส่ ฝาหลังเปิดอ้าตั้งฉากไม่พับลงนะครับ สปริงยังดีทั้งสองตัวสำหรับคันนี้นะครับ ผมขายความคลาสสิก ขายความคุ้มค่า มันเป็นรถเก่าที่เอามาทำใหม่นะครับ ไม่ใช่รถป้ายแดงต้องแยกแยะให้ออก คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ราคานี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปทำเองเกินงบแน่นอน สำหรับคันนี้สิ่งที่ได้ไปได้บอดี้ที่สวยสีใหม่ทั้งคัน ฟิล์มใหม่ทั้งชุด ได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ได้ช่วงล่างที่ดี ไม่อาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ใช้งานได้ปกติ ได้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ ภาษีเมษาหกเจ็ด โอนได้ทุกขนส่ง รถถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าคิดว่าคุ้มค่ามาดูรถมาลองมาสัมผัสได้ที่เพชรบูรณ์หล่มเก่า ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สาม หก สาม หนึ่ง สี่ หก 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 เอกปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์ ยินดีให้บริการสวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid.